เพื่อให้การดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตรเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ จึงใช้การนิเทศงานเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน กระตุ้น เร่งรัด และติดตามการดำเนินงานในพื้นที่ ว่ามีความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ และมีประสิทธิผลหรือไม่ ตลอดจนเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ ให้สามารถแก้ไขปัญหา อุปสรรคได้อย่างรวดเร็ว มีการให้ข้อเสนอแนะ เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนปฏิบัติงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยแบ่งสายนิเทศสี่สาย นิเทศตามประเด็นดังนี้ หนึ่ง ระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ สอง การยกระดับเกษตรสมัยใหม่ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ สาม โครงการส่งเสริมการปลูกข้าวหอมดง สี่ ส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกร ห้า ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน หก ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เจ็ด การขับเคลื่อนงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร แปด การขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร เก้า โครงการพัฒนาบริหารธุรกิจดินและปุ๋ยเพื่อชุมชน สิบ กิจกรรมสนับสนุนท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง ทนทานและปลอดโรคใบด่างมันสำปะหลัง สิบเอ็ด การเบิกจ่ายงบประมาณ จากข้อค้นพบ อำเภอรับทราบแนวทางและดำเนินการตามขั้นตอนของโครงการต่างๆ และกำลังดำเนินการให้ทันห้วงเวลาที่กำหนด ปัญหาและอุปสรรค การระบาดรอบใหม่ของเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้การดำเนินงานของโครงการต่างๆ ต้องเลื่อนออกไป อัตรากำลังเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ นักส่งเสริมการเกษตรบรรจุใหม่ยังขาดประสบการณ์ในการทำงาน บางโครงการเกษตรกรยังไม่เข้าใจหลักเกณฑ์ เงื่อนไข และผลตอบแทน ข้อเสนอแนะจากพื้นที่ จังหวัดควรออกนิเทศอย่างต่อเนื่อง มีการอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน ทั้งนักวิชาการ และธุรการ การนิเทศงานในครั้งนี้ เป็นการดำเนินงานร่วมกันระหว่าง เจ้าหน้าที่ผู้นิเทศงาน และเจ้าหน้าที่ผู้รับการนิเทศงาน เพื่อมุ่งไปสู่ความสำเร็จที่กำหนดไว้ โดยยึดหลักการนิเทศงานที่มุ่งการส่งเสริมสนับสนุนมากกว่าการควบคุม ให้ทำตามคำสั่ง และการประสาน บูรณาการทำงานร่วมกัน ทั้งระดับนโยบายและระดับปฏิบัติงานในพื้นที่ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของทุกโครงการ